สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพานักเรียนมาทำเนาะยกตัวอย่างการทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร เศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยก็คือการทำให้เศษส่วนตัวนั้นเนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดไม่สามารถที่จะหารต่อหรือว่าหารต่อไปได้อีกอะค่ะคือว่ามันต่ำที่สุดแล้วคือมันเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วมันสิ้นสุดตรงนั้นแล้วนะคะตัวอย่างเช่น25ส่วน15ทำยังไงถึงจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะเราก็ลองนึกซิว่าเอ๊ะอะไรที่มันหารทั้ง25แล้วก็15ลงตัวนะคะตัวเลขตัวไหน ทริคก็คือตัวไหนที่มันลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0ลงท้ายด้วย5อะไรพวกนี้ค่ะให้นึกถึงการเอามาหาร5ไว้ก่อนเลยนะคะมันก็จะง่ายขึ้นเนาะหาร5 25หาร5ได้เท่าไหร่25หาร5ก็ได้เท่าไหร่คะ เอาแม่ไหนมาเอาตัวไหนมาหารท่องสูตรคูณแม่นั้นค่ะเอา5มาหารก็ท่องแม่5ค่ะ5แล้ว25 5 5 25 5แล้วได้15 5 35แค่นั้นนะคะมีตัวไหนหาร5กับ3ลงตัวต่อได้อีกไหมทั้ง2ตัวลงตัวทั้ง2ตัวก็ไม่มีนะคะดังนั้นสิ้นสุดอยู่ที่ เศษ5ส่วน3นะคะ ต่อไป12ส่วน6ทริคง่ายๆสำหรับเด็กๆที่เริ่มต้นการทำเศษส่วนอย่างต่ำนะคะถ้าตัวเลขทั้งเศษและส่วนเป็นเลขคู่ให้นึกถึงแม่2ไว้เลยง่ายที่สุดนะคะ หาร2ทั้งบนและล่างเอาแม่ไหนมาหารท่องสูตรคูณแม่นั้นค่ะ2อะไรได้12 2 6 12 2อะไรได้6 2 3เป็น6จะเห็นว่าตัวเลข6กับเลข3เราสามารถไปต่อได้อีกไหมง่ายๆก็คือแม่ไหนคะแม่3นั่นเองค่ะ3อะไรได้6เอาแม่ไหนมาหารท่องสูตรคูณแม่นั้นค่ะ3 2เป็น6 3อะไรได้3 3 1เป็น3นะคะหรือแสดงว่าคำตอบข้อนี้เศษ2ส่วน1หรือ2นะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้33ส่วน66เห็นเลข double แบบนี้นึกอะไรไม่ออกแม่11ไว้เลยค่ะ ถ้าอีกคนนึงอาจจะนึกได้นะแม่3ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าแม่11น่าจะง่ายกว่าเนาะท่องแม่11ค่ะ11 3เป็น33 11 6เป็น66ว้าวตัวเลขเหมือนกับข้างบนเลยเอาแม่3มานะคะแม่3มาเอาแม่ไหนมาหารท่องสูตรคูณแม่นั้นค่ะ3 1เป็น3 3 2เป็น6เศษ1ส่วน2สิ้นสุดแค่นั้นเพราะไม่มีอะไรหารทั้งสองลงตัวได้นะคะทีนี้สำหรับใคร เริ่มทำเริ่มต้นแบบนี้เราอาจจะทำแบบนี้เนาะแต่ ถ้าเกิดใครที่เริ่มเสี่ยงแล้วเนี่ยเราจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะใช้ตัวเลขกำกับเนาะเช่น เราบอกว่า12ส่วน144เนี่ย เอา2มาหารก็ได้แต่บางคนอาจจะแม่น แม่สูตรคูณไง สมมติเราแม่ 12 บางคนแบบเอ้ยแม่ 12 เขียนแม่ 12 เดี๋ยวลืมนะคะ 12 1 เป็น 12 12 12 เป็น 144 สิ้นสุดแค่นี้ สำหรับใครที่ยังเริ่มต้นเนาะยังคิดไม่ได้ว่าแบบเอ้ยฉันเอาแม่ไหนเนี่ย เดี๋ยวลืมเนาะ ให้เขียนกำกับตัวเลขไว้ข้างบนก็ได้นะคะ สมมุติตัวนี้ลงท้ายด้วย 3 ลงท้ายด้วย 1 แม่ 3 แน่นอนลองดูนะคะ 3 คูณ 31 เพราะว่า 3 1 เป็น 3 3 เป็น 9 3 1 เป็น 3เนาะเป็น 31 3 7 21 31 ไปต่อได้อีกไหม ไม่น่าจะได้แล้วเพราะ 31 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเนาะมันก็น่าจะเป็นสิ้นสุดแค่นี้เห็นไหมคะ ก็สามารถเขียนแม่สูตรคูณกำกับได้ สมมุติ 24 ส่วน 63 ดูแม่ 3 แล้วกันนะ 3 อะไรได้ 24 ติ๊กตักติ๊กตัก 3 อะไรคะ 3 8 8 3 24 นั่นเองนะคะ 3 อะไรได้ 63 3 คูณ 21 เพราะว่า 3 6 3 2 เป็น 6 3 1 เป็น 3 เนาะ เห็นเลข 8 กับเลข 21 แม่ไหนจะ หารทั้งสองลงตัวนะ ถ้าลองคำนวณแล้วไม่น่าจะมีเนาะ ก็ไปต่อแค่นี้นะคะ ก็คือเศษ 6 ส่วน 21 48 ส่วน 22 ถ้าตัวเลขมันเยอะนะคะ คุณครูบอกว่าลองเอาเลข 2 ง่ายๆก็ได้ มันเป็นเลขคู่ทั้งสองเลย ลงท้ายด้วย 2 กับ 8 นะคะ 2 อะไรได้ 48 2 2 เป็น 4 2 4 เป็น 8 2 อะไร 22 2 คูณ 11 นะคะ ไปต่อได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว เพราะว่า 11 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเนาะ ต่อไป 15 กับ 105 อะไรที่ลงท้ายด้วย 5 เอาแม่ 5 ไว้ก่อน ง่ายๆไว้ก่อนนะคะ 5 2 เป็น 15 1 เป็น 5 21 5 3 15 ไปต่อได้อีกไหม ถ้ามองดูดีๆ มองดูดีๆ ไปต่อได้อีกนะเนี่ย ใช่ไหมคะ แม่อะไรคะ แม่ 3 3 อะไร 21 3 7 21 3 1 เป็น 3 หรือคำตอบของข้อนี้ก็คือ 7 นั่นเองนะคะ ถ้าไปเปิดสูตรคูณเนาะ แม่ 15 อะไรได้ 105 15 คูณ 7 เป็น 105 แน่นอน ลองไปเปิดดูนะคะ ต่อไปเจอตัวเลข 0 เยอะอย่างนี้อย่าตกใจค่ะเด็กๆ ข้างเศษ 0 กี่ตัว ส่วน 0 กี่ตัวเราสามารถตัดกันได้เลยนะคะ นี่ตัดได้ทั้ง 1 คู่ แสดงว่าเหลือเศษ 15 ส่วน 25 นะ นึกอะไรไม่ออกแม่ 5 ไว้ก่อน ใช่ไหม 5 35 5 5 25 ไปต่อได้อีกเปล่า ไม่ได้แล้วแค่นี้นะคะ 3 กับ 5 ต่อไปคุณครูบอกแล้วเห็นศูนย์หลายๆตัวอย่าไปกลัว 1 คู่ คู่ที่ 2 ตัดได้ 2 คู่นะคะ 5 อะไรได้ 35 5 อะไร 35 เอ่ย เอาแม่ 5 มาใช่ไหม5 7 35 5 1 เป็น 5 คำตอบของข้อนี้ก็คือ 7 นั่นเองนะคะ แม่สูตรคูณหรือบางคนเนี่ยถ้าเราเริ่มทำคล่องแล้วไม่จำเป็นต้องเขียนแม่ 5 อะไรไว้ นะคะว่าเราใช้แม่สูตรคูณแม่ไหนมาคำนวณแบบนี้ก็ได้ เราสามารถแบบตัดทอนไปได้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ย คล่องกับแม่สูตรคูณมากน้อยแค่ไหนเนาะดังนั้นการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยอย่างแรกเลยก็พยายามที่ แม่สูตรคูณต้องเป๊ะการคูณเลขเนี่ยจะต้องแบบว่า คล่องนิดนึงจะทำให้การทำเศษส่วนอย่างต่ำของเราง่ายขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจุ๊บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ